นี่
นั่นนั่นนั่นมันยิงลุบลับลุบลับอยู่
หยุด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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วหยุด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 บอกหยุดหยุดเลยกระตุ้นหน่อยเดียว หยุด หยุด ออกมาออกมา
โอ้ได้เหี่ยวานเด้อเนาะหางเอ้ยกวมป้าบัวนั่น
มาแล้วมาแล้ว ด้วย
เอาแล้วครับ
ชะโด ชะโด ชะโด
โดใหญ่ครับโอ้โหเต็มเต็มครับผม
ชะโด ชะโด ชะโดชะโด
นี่ครับผมดูเลยครับพี่น้องดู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 เอ
ชะโดชะโด ช็อตสองไปแล้วชะโดใหญ่ ห่าวจังห่าวจัดจังไอ้สัตว์
อ่ะจานอีกรูป สองสามสองโอเค